ฮัลโหลยูทูบสบายดีโม่เพื่อนเมื่อนี้โคชเชมาเฉลยหูภาพนี่เนาะวิธีให้เราสงนมึนงงเนาะมันต่อแนวใดของแม่มันเนาะเบิ่งไปเต่ใด้แหงงเนาะมันเอ้ยมันจังใดเนาะเมื่อนี้คนมีคําตอบมาเฉลยให้โม่เพื่อนทุกคนเนาะให้หายมึนหายงงกันเนาะจริงจริงมันกับ่มียังอ่าเป็นตาหนาสงนเนาะมันแค่เนาะเนี่ยเอาโคชเชมาเฉลยวิธีเห็นอันคอย ไปเห็ดเองเด้อนี่เด้อเห็ดเองเอาเอาแทงเล็กมาเล็กเล็กเล็กสี่เหลี่ยมเหาเล็กเขาเอื่ยนยังเล็กกว้างะนะเล็กเล็กมันเป็นอันอันทอนะทอแต่เป็นทอสี่เหลี่ยมเป็นสีเนาะเล็กบนบนนาบันไดเนา,นานะแล้วก็มาวัดแทกงลวงยาวนะให้มันสัมกันทำอ,ออกเป็นสี่ส่วนสามส่วนสี่ส่วนเท่ากันเนาะเพราะว่าเขาจะตัดแนละ้วให้เขาจะพับให้มันเป็นเหลี่ยมเป็นมุมขึ้นมาคืองูนี่นะ มผมจริงมันกับบน้มีอยังลายเนาะกันนะความหลับมันก็คือเขาเขาตัดเล็กให้มันเป็นเหลี่ยมแล้วเขากับผับผับแล้วเขากับไปอันนั้นอันจอกจอดเชื่อมหน่อยคือสจอดบบเป็นเลยเนาะคอยสีกเขาต้องได้ไปสร้างไปไปจ้างสร้างจอดเชื่อมให้เราบอกคอยเชื่อมบบเป็นเลยเนาะสิ่งที่คอยเห็นได้ก็คือตัดให้มัน,เป,นเป็นเหลี่ยมเป็นมุมแบบซี่เนาะเวลาให้ให้ใหสร้างไปจ้างสราง้างเขาเชื่อมกับให้เขา จัดสากจัดมุมให้มันให้มันได้ได้ฉากได้มุมขักแน่เวลาเขาเจ้าจอดเขาเชื่อมเนาะแต่คนเศษเองอันนี้เนาะอันตัดมาเนาะเพราะเขาเขาผู้น้ำเผาดีเนาะเขาจะตัดแบบคืองูร้อยนี่นะมันจะมีหนึ่งแทงสองแทงเนาะแล้วก็หนึ่งแทงสองแทงสามแทงตั้งเนาะและอีกสี่แทงทั้งทึงง่อยๆอีกเนาะแต่ว่ขคนอบริเหตุให้เบิงผเพราะมันขีมันสียาวเกินไปขวบก็ยังตัดขิปในบางส่วนมันยาวเกินไป แต่มาเสลยกันอันเสลยก็คือนี่แหละบัดเฮาเฮ็ดอันขั้นตอนพวกนี้แล้วเบิดเฮาตัดท่อตัดตัดเล็กนะนี่นะเห็ดก็ค่อยเว้านะมันจะมี4 4่หยุด4ท่อนตัดเล็กเป็ท่อนแต่บริเวณตัดขาดได้พอเฮาสิพับให้มันจะหน่อยพอแก้วบึงไปตามนี่แหละตามคลิปนี่แหละเนาะค่อก็บ่สร้างสที่บรรยายแล้วเฮามันจะเป็นการการนนั่หลอกตาหาเหลี่ยมหามุมเอานะการตั้งกล้องหาเหลี่ยมหามุมเอา สิ่งเห็นบอกเป็นยังขดจึงถ่ายเป็นภาพนิ่งออกมาเลยเอาเอาเอาแผ่นก็ขาวห้องห้องสิดเพื่อเหตุอะไมันลวงตาเห้มันจะเห็นเงียันมันเห็นเงียมันจะเห็นแบบไฮไฮไฮต่อที่ว่ามันมันมันหลอกตาเขาน้อยอีกเดียวหนึ่งนะเขามันเป็นการมันเป็นการตั้งเงื่อนง้องเงื่อนง้องจนจนภาพลวงตาใช่ไหมเองมันมันบุเงียบอันนาเขาเอิดอย่างวิเศษวิโซอย่างเนาะ ผมมีอยัางนาเชงนไปแล้วแต่ว่าคนโมโหจักก็จะอุ้ยแปลกไว้งงไว้มันตอดมันจอดมันเสื่อมจังได้เนาะมันคือว่าแปลกเนียนี่นะเขาก็มาหักทบสีน้องหายมันเข่าเรียมเข่ามุมแล้วที่เหลือก็คอยจะไปจ้างสร้างจอดให้เนาะให้ยเขาเอาสากเอามุมให้ขัดแน่เนาะให้มันได้สากด้มุมขัดแน่ได้เนาะ <S <S นี่หนึ่งชอนสองชอนช้อ,อ,อนที่สามหักถึงมาช้อนที่สี่ชอนช้อนจ่อหนึ่งท้อนที่สี่ต้อนเชื่อมต้องไปปาดปาดเลยฮอาบุญเป็น แผงคีเหลี่ยนจริงนะฮะต้องเดือดป่าเหมันเลีรือสองแผงนะตัวเฮาตัวเฮาคีอันนั้นเฮาคีไปตั้งหามุมกล้องให้มันเหวมันเสื่อมเขาทำไม่ได้ให้มันหลอกตาคนคนเด็กน่อยวิธีการก็คือเทนี้วิธีการเห็นวันนี้ง่ายจุดที่ยากก็คือเวลาเฮาจอดไปยังมาแล้วนะเฮาเสียดอะไรแหมนี่นะ เขาต้องไปคอยต้องไปจ้างสร้างเสื่อมจอดหายเพราะคนเสื่อมโเป็ตคนโมเวนจ้างเนาะไปสิงที่เคยได้ก็มแต่สานี่มันก็ะเจ้ามันนี่นะความหลักของมันนี่เท่านี้เล็กนะแต่อีกอันหนึ่งทั้งทึงเนาะมาเบื้องนี้มาเบื้องอันอันนั้นเห็ดคืองูนี่นะคืองูลอยดิแล้วก็้าเหลี่ยมห้ามุมเอาเนาะห้าเหลี่ยมห้ามุมถ่ายเอาเป็นการหลอกตาเอาเนาะคือมายากลเหรอคบเบื้องอันนี้เขาเขาพิกมุมพลิกยางเขาพิกมุมกล้องนี่นะแต่็หาพื้นห้องขนาะประมาณนี้ นี่นี่เปสีนะมันจะบึงคือว่าเื่อมสกการเห็ดเงา